อ่ะวิ่งไปเลย
你把把什么你来哟，你给来那个呀吧？
อ่า ตอนนี้นะคะฐานพม่านะคะ กะเหรี่ยงยึดได้แล้วนะคะ ชาวบ้านแม่สำแลก็เลยตื่นเต้นกัน วิ่งกันชุลมุนไปใหญ่เลย อันนี้ กะเหรี่ยง ยึด
这个到么？
ฐาน พม่าพม่าขึ้นในดอย
我的
ไปไปอยู่ที่ดอยลูกนี้นะคะพม่าอยู่ตรงจุดนี้ค่ะ นี่เขากำลังประทับการอยู่นะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ
我这闹做不怕个。
นี่กะเหรี่ยงเผาหมดเลยค่ะ ฮัลโหลกันยอ อย่าได้ที่มั้ย ฮัลโหล
呀，你那边过来来，
ฮะ
我把呀，我把那个你把个鸟过回来了，
เพื่อนๆทุกคนคะได้ยินเสียงปืนไหมคะ เนี่ยพม่าอยู่ใน ภูเขาลูกนี้ค่ะสูง อาจจะเหลืออยู่ไม่กี่คน แต่ว่า เสียงปืนดังบางช่วง วัดตับลือเชื่อตาป้าหรือบอกลาจี เย่ ตับลือเชื่อตาป้าหรือบอกลาจีอะเด้อ ได้ยินไหมคะ เสียงปืนพม่าค่ะ
教育别人。
ยิบเต้เนี่ย แม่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 เออแม่
那。